น้องมีชื่อว่าทาวสานะมณีพลนมาจากแควงลขบางอายุ17ปีหุ้ึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ว่าครั้งหนึ่งก็ได้มาสัมผัสการฝึกซ้อมทีมชาติแล้วก็ขอบใจโค้ดที่ให้โอกาสหลงฟอร์มในมือนี้ก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ซ่องซ้ำมือที่ผ่านมาที่ได้ฝึกซ้อมห่วมกับทีมก็ได้บทเหียนหล่าย,ย่างจากโค้ดแล้วก็ได หุงแบบเก็บใหม่ๆซิงใหม่ๆที่โคต้ตเพ่อด้ซ่อนแล้วก็ระบบการลิ้นที่มีประสิทธิภาพตั้งเป้าไว้ว่าทุกๆนัดทุกๆมือที่ซ้อมไปจะพัฒนาให้ดีขึ้นแล้วก็จะเหตุให้ดีที่สุดจนมีซื่อในรอบ3 5แล้วก็รอบสาวร้งคนต่อไปออการฝึกซ้อมก็ยูพีจะเป็นเมื่อซีบไล่กลัวเพราะว่าซ้อมเป็นระบบมีโค้ดร,ระดับเอไลเซนมาซ่อนโคตต่างชาติเพื่อนก็มีระบบใหม่ๆ ระบบทีมที่ดีการลิ้นการบีบบอบอจะเป็นการตานการบ,บุกมีได้ไหลหูแบบที่เป็นแบบเหมือดข้อสะดวกก็คือ,อสาพัน์อํานวยของมสดวกทุกอย่างบอาจะเป็นอาหารการกินสถท้านทียูทุกอย่างดีหมดแล้วก็ข้ขขขขขอยุ่งยากก็คือ,อมาไก่บ้านลวก็คือฮอนบ้านหน,หนิดนึงบอลไล่อ <S <S สุดท้ายก็ขอ้อฝากให้ สาวลสาบางวันทุกคนมูเพื่อนไอ้น้องส่งกำลังใจมาให้พวกเหาได้ส่งช่วยส่งช่วยเสียพวกเหาทุกๆนัดที่อุ่นเครื่องว่าอเห็ดให้ดีที่สุดจนมีซื้อรอบสุดท้ายให้ได้ขอบใจ